สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี วันนี้ลุงเอก จะมารีวิว เครื่องมือทำมาหากินอีกอย่างหนึ่ง หลังจากลุงเอกได้ทำการ สาธิตการปลูกทุเรียนในพื้นดินแข็งที่ทางจังหวัดภาคใต้มาแล้ว วันนี้ลุงเอกก็มาอยู่ในกรุงเทพที่กรุงเทพ แล้วก็ กำลังเตรียม รถที่จะทำมาหากิน อีกหนึ่งคัน ซึ่งเป็น คันที่สี่แล้วเป็นสาขาที่สี่ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะ นี่คือ รถที่ลุงเอกกำลังเตรียมทำอยู่กำลังทำอยู่นี่ครับ ชื่อ เห็นไหม เห็นไม่ค่อยชัด นี่ก็คือรถพ่วงนั่นเอง หน้าตาเป็นอย่างนี้ คือรถพ่วง ตอนนี้กำลังทำอยู่ แต่ก็เกือบเสร็จแล้วขึ้นป้ายขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้ว ดูครับ พ่วงอะไร นี่คือ เอามองย้อนหลังกลับหน้ากลับหลังอยู่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปอีกด้านหนึ่งให้เห็นชัด นั่นคือลุงเอกกำลังทำ นี่ครับขนมจีบ ทำรถพ่วงขายขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอด สูตรลุงเอก สูตรโบราณ นี่ฮะ ตัวรถพ่วง เป็นป้าย เสร็จไปละ เอาละ เดี๋ยวจะกลับหน้ากลับหลัง ได้ไหมนี่เอา ไม่ได้ โอเค อันก็เดี๋ยวต่อคลิปถัดไปเลย